ชยกายมัชเช เตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท เตชะสาภวะ สัพพัญโย มหาการุณิโกนาเกสีเสปทวิโภคะเลติสุนัขปัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุวนามิรตาโหตุอาชันตุราคังพันธานิสัพพะโส ภวันตุเต
กราบคุณอดุล บุรุประธาน อนุสารพระอาสอนนาฏการสรสาสรร บาปบุญก็สุนทรแถลง ข้านุสินนิรันดรเฉลิมพระมุรสุน ไสยคิดระลึกอาคุณ โปรด
ระโสยะถามณิโชติระโสยะถา เต ปทาทิเนสัพเพโ
เป็นประธานในพิธีวันครูครั้งที่ ห้าสิบเก้า พระเจ้าอยู่หัว พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา ในวันที่ สอง เมษายน ใจ อันดีระหว่างผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษากับโดย รูปแบบของการจัดกิจกรรมในวันพิธีทางศาสนา การ ระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ การกล่าวคำปฏิญาณตน
การยกย่องเชิดชูเกียรติ เห็นคุณค่าคุณงามความดีของผู้ให้ เสียสละทั้งแรงกายแรงใจ และสติปัญญา ในการอบรมสั่งสอนคน
ไร่ประชาสามัคคี นางปรารถนาปัณพงศ์โรงเรียนอนุบาลยางวิทยารางวัลสุดยอดครูดี นางสาวสองล่าภักดีวงศ์วิทยา นายอภิชาติกลิ่นฟุ้ง โรงเรียนวัดบ้านขอ นางที่วารัตน์ชำนาญ โรงเรียนอนุบาลลำปางเขลางรัฐอนุสรณ์ นางสาววาสนาพันรัตน์น้ำหิน โรงเรียนวัดบ้านแขม นางมณีวรรณนกเจริญ โรงเรียนวัดบ้านแลง นายจรัสชัยยา โรงเรียนพิชัย นายพีสุดศรีตาบุตร โรงเรียนเถินวิทยา นายดำรงตุลาสืบ โรงเรียนเมืองปานวิทยา นางสาวรุ่งรัตน์วังทะเล ศึกษานิเทศสังกัดสพมสามสิบห้า นางพวงปกาธนันชัย โรงเรียนบ้านโป่งสนุก นายประสิทธิ์เตชะ โรงเรียน รางวัลครูผู้สอนดีเด่น นางจันเพ็ญคำปลิว โรงเรียนบ้านอ้อน นางทองอ่อนคณิตปัญญาเจริญ โรงเรียนอนุบาลลำปางเขลางรัฐอนุสรณ์
ศรีนวลสกุลนีโรงเรียนดอนชัยวิทยา เชียงของโรงเรียนบ้านทุ่งกล้วย สุรินทรามนโรงเรียนบ้านยิ้วงาม นายภูมิรินทร์ชุมสิทธิ์โรงเรียนบ้านท่าโท นางสถาพรละอพันธ์สกุลโรงเรียนบ้านท่า